ดอกนี่ ว้าว การที่เราได้ ดอกมันนี่งามแห้งดอกนี้ โอ้สองดอก ว้าวเกือบสิบดอกจ้ะ อันนั้นอยู่ใกล้กับสวยอันตรายเปล่าเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องนับเด้อว่าจักดอก ดอกนี้ได้นะ พาดพุ่นอีก สอง ขาได้สาม สี่ ว้าว ห้า หก เจ็ด ปาดมีแต่งามๆ นับคือดอกแรกๆก็วนไปอีก ไปแล้วตัวนี้ เอาไว้ค่ะโอ้ สุดยอดเลยกลุ่มนี้ ไปค่ะ ดอกงามขางามเขาก็เอาเนาะ โอ้หัวหลุด โทษหลายๆสามดอกกลุ่มนี้ โอ้ขา ว้าว โอ้โห สองสี่หกแปดสิบสิบสอง ยี่สิบดอกกลุ่มนี้ จวดขนาด ตัดเลย อันใดดอกเหลืองขอเอาขานะคะ เราจะไม่แบกกลับเนาะ นั่งยองๆเลยเด้อบัดนี้เด้อ อย่างนี้ ดอกเฮาจังเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ พี่น้องเบิ่งดอกนี่ ว้าว การที่เราได้เห็ดงามๆนี่เพราะว่าข้างนอกเพิ่นงามอยู่แล้วเห็ดนะ แต่ภายในอ่ะเฮาลุ้นเอา ตื่นเต้นเด้อจ้ะ ขาบ่เน่าอีกแล้วมื้อนี้เห็ดสุดยอดเลยจ้ะ ป่าแห้งก็จริงนะ ฝนมันก็บ่ค่อยตกคือทางพุ่นเนาะ ทางลูซิก้าฝนตกหลาย แต่ทางนี้ฝนบ่ค่อยตกจ้ะ มันทำให้เห็ดเราอ่ะ มันแห้ง แห้งแล้วมันนี่นะหนอนมันบ่กินนะจ๊ะ มันบ่บวมน้ำ แนมหน้าแนมหลังก่อนเด้อ มันบ่บวมน้ำแล้วมันเฮ็ดให้ เห็ดของเรางาม ถึงจะดูแห้งๆแต่มันอร่อยพี่น้อง พี่น้องเห็นเห็ดแห้งบ้านเฮาบ่ นั่นแหละคือกัน เห็ดแรงๆออกมานะอร่อยมาก บ่ได้นี่ มื้ออื่นก็วันเกิดพ่ออายแล้ว ที่หนึ่งเนาะ มื้อฮื้อบ่ ไอลงก็สิเป็นมื้ออื่นนะเนาะ กับมื้อฮื้อ หนึ่งกันยาพ่ออายหกสิบเอ็ดปีแล้วเด้อจ้ะ แข็งแรงอยู่เลย แม่แม่อายก็หกสิบแล้ว เพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ เพิ่นก็เลยแข็งแรงจ้ะ ผู้เฒ่าสมัยก่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่ค่อยเบิ่งคือเฒ่าปานใด ธรรมดาบ่พี่น้องไอเต็มตะกร้าเลยเด้อจ้ะ ตกใจเสียง เพิ่นมีแต่เห็บนะ เห็บบิน แต่เพิ่นบ่มียุงปานใดป่าเนี่ย เปลี่ยนท่าก็ได้ อันนี้ยังบ่แก่ปานใดนี่ เห็ดผึ้งนี่บ่ต้องใส่ข้าวเบื่อเลย น้ำยานางก็บ่ต้องใส่ดอกจ้ะแกงเลยบ่ต้องท่ามันครบท่าครบบ่แซ่บบ่ได้กิน แกงแล้วจ้ะ มีแต่ขาสวยๆไปต่อพ่อใหญ่พาไอ้มาป่าถือเราเห็ดลายแห้ง โพดโพป่านี่ เห็นตลอด โอ้ประหารชีวิตเธออีกแล้วอ่ะตาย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 ไอ้ ไอ้ไม่ได้ตั้งใจเลยจ้ะเพิ่นกับแพงชีวิตเพิ่นน่ะแหละ เธอจังไร น้องมันบ่ดี เกี่ยวกันบ่นี่ ถ้าไอ้กาเข้าป่าลึกกว่านี้นะไอ้ได้เก็บเห็ดมันปูแน่นอนไอ้มักเก็บเห็ดมันปูด้วยจ้ะ เห็ดผึ้งกับม่วนม่วนต่างหากม่วนไผม่วนมัน โบเห็น เกือบถึกฝ่าพระบาท เกือบถึกขน้อยละเลง พาดงามงามงาม ได้แยกใส่ถุงระเบ้อนี่เต็มแล้วพี่น้องจ้ะ เต็มตะกร้าแล้วแป๊บเดียว บ่ละสองชั่วโมงซ้ำนี่ สิริบ่ปากเด้อมันนี่สิริเงียบ อือหือ ขาวจั๊วะ เธอหลบซ่อน อยู่ตรงนี้ ดูขา ปาดขาว ปาดพี่น้องได้หมดเลยขามันนี่ ต้องอย่างนี้สิ คนเบิ่งกะฟินคนลาวกะฟิน อันนี้บ่ได้ มื่นมาอีก ย่ามย่าม หลายแห้งอีหลี เสี้ยน ไปจ้า เอาหมดเอาไอ้หลอกมอด <laughs> เอามอดออกมาอย่างงี้ น่าทึ่งมากเลยข้างใต้นี้ ไม่เห็นหนึ่งดอก อือหือ เห็ดฝรั่งจ้ะนี่ เพราะว่าบ่ถึกแดด เห็ดกับปานคนเนาะ บ่ถึกแดดกับขาว ถึกแดดกับดำ ปาดหมดทะลุหันเกือบบูด ยุงไหม คันขนาด พี่น้องไอเต็มตะกร้าละ แบ่งใส่ถุงบ่ พี่น้องยังจะเบิ่งต่อบ่รวมเมื่อ เต็มแล้ว ใส่ถุงก่อนนะ เมื่อให้เห็น ยั่วยวนเสียเหลือเกิน เห็ดก็ได้ มีแต่แบบ หุ่นดีๆ อีหลีเด้ หุ่นดีคืออาในอนาคต พูดแล้ว พี่น้องว่าอาอยากจ่อยนี่จักปีแล้ว ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา ยังบ่จ่อยอยู่ <laughs> ปาด มีแต่ขาแบบ เรียวๆ สุดยอด เนี่ยเลื่อนรถมานี่ไปเด้ จังบ่ได้แบกเห็ดไปพู้น พี่ต้องจอยบ่น้อ อือหือ โอ้ขา ปาด โอ้โหพี่น้อง โพดโพแท้ ยาวแขนแรกเลย โอ้ย so big พี่น้องเห็บ น่ากลัวมาก ตรงนี้ แดงขึ้นมาเลยนะ ป๊าดดีจะเห็นก้อน เห็บตัวนี้แหละน่ากลัวที่สุดเลย อืม โอเคเนาะพี่น้องจ๋าไอเมื่อก่อนเด้อจะเด้อไอได้ล่นตะกร้าแล้วจ้ะเดี๋ยวมื้อไหนพามาใหม่นะตอนนี้ก็จะเป็นเวลา หกโมงพอดีพี่น้องจ๋าเดี๋ยวไอขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะเจอกับไอคลิปใหม่นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ล้นตะกร้าเหมือนเดิม ไปไทยดิ นั่นนี่ สอง สามบ๊ายบายสวัสดีค่ะขายาวแหงเห็ดป่านี่ ไปค่ะกลับบ้านไม่มีอยู่จริงพี่น้อง ตะกร้าใหม่เข้ามา มาป่าใหม่เมื่อกี้ป่าตรงเมื่อกี้นี่หลายหลาย ไอคิดว่าไอสิ เอ่ออยากเมื่อนะไอก็เลยคิดว่าไอสิมาเก็บมืออื่น พอมาอีกตรงนี้ไอเห็นป่างามไอจอดจัดการซะ กลับบ้านไม่มีอยู่จริงจ้ะ โอ้ยุงยุงยุง อืม ไปต่อหกโมงกว่าเลยพี่น้อง สิทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยว่าสิไปร้านไทยมื้อก่อนเถอะเด้อ เก็บเห็ดก่อน มักหลาย สละทุกอย่างเลยจ้ะ แม้แต่ไม่มีปลาร้ากินก็ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะ จะสวยงามมาก เห็ดก็จะกระทบกับแดด เห็ดให้เห็ดงาม สีก็จะสวย โอ้ย โทษเด้อทากเด้อ ไปจ้ะ ไปต่อ เน่า เหมือนมันปูนะจ๊ะ นี่จ้ะจะเป็นอย่างนี้กินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ คือเหมือนเห็ดมันปู ป่านี่บ่ค่อยมีเห็ดเลยพี่น้องจ้ะ บ่สู้ป่าเก่าเลยอ่ะ ไม่น่าย้ายเลย ไม่เป็นไร กลับไปใหม่ก็ได้เนาะ น้องมันนี่งามแห้งดอกนี้ โอ้ สองดอก ว้าว สองดอกค่ะ เจอเพียงเข้าไป เล็กน้อย ก็เอาได้ พอเห็ดร่มพี่น้องสมบูรณ์ขนาดเลย พาราโซนนะจ๊ะรอบก่อนไอเอิญพามาโซนพามาโซนทั้งคลิปเลย มือเนี่ยเพิ่นกสิบานเราก็จะไปชุบแป้งทอด ชุบไข่ทอดอร่อยค่ะ แล้ว ดอกที่สองเห็ดนี่นะคะบ่ต้องเอาขาเพิ่นไปได้จ้ะ ขาเพิ่นเหนียว นี่จ้า เห็ดร่มพาราโซน ความหวัง แต่ออกไปด้วยความหวังอีกหนึ่งดอก ยังมีกยสิบห้าเด้กยสิบห้าใส่ได้เลยจ้ะบ้านเฮานะ เฮาสีดไปก็ยุงก็บ่ได้ตอมปานนี้พี่น้องเบิ่งความยุง อวบมาก อย่าเพิ่งเข้าหูอย่าเพิ่งเข้าหู กัดตามแข้งตามขาไปก่อนอะ นี่ก็คือสิ่งที่ไอได้วันนี้นะคะ เห็ดผึ้งหวานนี่ไอต้องอบเลยนะ เพราะว่าถ้าไว้มืดนี่ มันจะเป็นสีเขียวแล้วมันก็จะไม่อร่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นเห็ดกะหล่ำเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปร้านไทยไปซื้อพวกเครื่องยำมายำพาพี่น้องกินเนาะ พามาโซน พาราโซน แล้วก็ขาเห็ดผึ้ง แล้วก็จีโรนนะคะ ทุกคนจ๋า สำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ไอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ปาดลุกลุก
Beautiful Girolle.
For you tomorrow this This I will fry tonight.